สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะครับเผื่อว่าถ้าคุณครูเขาส่งลิงก์ไปให้นะครับก็ดูไปพร้อมๆกัน ต่อไปก็เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่23นะครับก็ เริ่มสนุกสนานขึ้นคราวนี้แปลกนิดนึงนี่มีเลข5เข้ามาผสมด้วย เลข5คือนิ้วข้างไหน คือนิ้วข้างไหนก็ต้องคือนิ้วข้างขวาที่เป็นหลักหน่วยแล้วคือนิ้วไหนเนี่ยคือนิ้วโป้งจำได้ไหมครับเวลาเรานับ1 2 3 4เรากำหนดให้นิ้ว5นะครับเป็นนิ้วอะไรครับนิ้วโป้งแต่ต้องเก็บ4นิ้วไปด้วย5คือนิ้วอะไร นิ้วโป้งเรานับเป็นอะไร5แทนสัญลักษณ์ว่า5นิ้วโป้งนะครับ คุณครูครับน้องๆครับเราใช้นิ้วโป้งเป็นเลขอะไรฮะ เลข5มาดูกัน เขาบอกว่าเนี่ย2นิ้วแล้วบวกอีก5ทำยังไงอ่ะ2บวก5เอา5ออกมาคำตอบคือเท่าไหร่ครับ7 5 6 7เลขเริ่มมากขึ้นแล้วทีนี้มี7เข้ามาแล้วต่อไป3บวก5ทำยังไง3บวกอีก5เอานิ้วโป้งออกมา คำตอบคืออะไร5 6 7แล้วก็อะไร8นะครับนี่8อันนี้ไม่มี8ไม่ยากใช่ไหมครับ แสดงว่าเดี๋ยวหน้าต่อไปเนี่ย จะเป็นเลขกลางๆและมี5เข้ามาผสมแล้วแต่มาทบทวนอันนี้ก่อน เอามาโจทย์ข้อที่1บวก3บวก1ขอโทษครับบวก3แล้วก็ลบ1บวก3แล้วก็ลบ1เหลือเท่าไหร่ครับ2เซต บวก2แล้วก็ลบ2บวก2แล้วก็ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ0ต่อไปบวก3แล้วก็ลบ2บวก3แล้วก็ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ1เซต ข้อที่4บวก4แล้วก็ลบ1ทำยังไงบวก4แล้วก็ลบ1เหลือเท่าไหร่ครับ3เซต ข้อที่5บวก3แล้วก็ลบ3ทำไงครับบวก3แล้วก็ลบ3เหลือคำตอบเท่าไหร่ครับ1เซต ข้อที่6บวก4แล้วก็ลบ2ทำไงครับบวก4แล้วก็ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ2เซต ต่อไปข้อที่7บวก3แล้วก็ลบ3ทำไงครับบวก3แล้วก็ลบ3เหลือคำตอบเท่าไหร่1เซต อุ้ยขอโทษครูมองโจทย์ผิดใหม่นะฮะบวก3แล้วก็ลบ3บวก3แล้วก็ลบ3เหลือคำตอบเท่าไหร่ครับ0เซต เมื่อกี้ครูอาจจะเหม่อแล้วแหละนะครับครูดูโจทย์ผิดไปดู ไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันไม่ถูกนะก็คือบวก3แล้วก็ลบ3ต่อไปข้อที่8บวก2แล้วก็ลบ2ทำไงครับ บวก2แล้วก็ลบ2เหลือคำตอบเท่าไหร่ครับ0เอาใส่คำตอบ ข้อที่ 9 บวก 4 แล้วก็ลบ 3 ทำยังไงบวก 4 แล้วก็ลบ 3 เหลือเท่าไหร่ครับ 1 เซต ต่อไปข้อที่ 10 บวก 2 แล้วก็ลบ 1 ทำยังไงบวก 2 แล้วก็ลบ 1 เหลือเท่าไหร่ครับ 1 เซต ข้อที่ 11 บวก 4 แล้วก็ลบ 3 ทำยังไงบวก 4 แล้วก็ลบ 3 เหลือเท่าไหร่ครับ 1 เซต ต่อไปข้อที่ 12 บวก 4 แล้วก็ลบ 2 ทำไงครับบวก 4 แล้วก็ลบ 2 เหลือเท่าไหร่ครับ 2 เซต ต่อไปข้อที่ 13 บวก 4 แล้วก็ลบ 1 ทำไงครับบวก 4 แล้วก็ลบ 1 เหลือเท่าไหร่ครับ 3 เซต ต่อไปข้อที่ 14 บวก 2 แล้วก็ลบ 1 ทำไงครับบวก 2 แล้วก็ลบ 1 เหลือเท่าไหร่ครับ 1 เซต ต่อไปบวก 3 แล้วก็ลบ 1 ทำยังไงบวก 3 แล้วก็ลบ 1 เหลือเท่าไหร่ครับ 2 เซต ต่อไปบวก 4 แล้วก็ลบ 1 ทำยังไงบวก 4 แล้วก็ลบ 1 เหลือเท่าไหร่ครับ 3 เซต 17 บวก 3 แล้วก็บวกอีก 1 ทำยังไงบวก 3 แล้วก็บวกอีก 1 ตอบเท่าไหร่ครับ 4 เซต ต่อไปข้อที่ 18 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 2 ทำยังไงครับบวก 2 แล้วก็บวกอีก 2 ตอบเท่าไหร่ 4 เซต ต่อไปข้อที่ 19 บวก 3 แล้วก็บวก 1 ทำไงครับบวก 3 แล้วก็บวกอีก 1 ตอบเท่าไหร่ครับ 4 เซต ข้อสุดท้ายบวก 1 แล้วก็บวก 3 ทำไงครับบวก 1 แล้วก็บวกอีก 3 ตอบเท่าไหร่ครับ 4 เซต อ้าวยากไหมครับ อันนี้ครูทำให้ดูนะน้องๆก็ทำในหนังสือของตัวเองแล้วดูว่าคำตอบเนี่ยตรงกับครูไหม นะครับส่วนข้างล่างคุณครูก็บอกโจทย์วิธีการบอกโจทย์ก็เหมือนเดิมนะครับคุณครูสามารถเอาโจทย์พวกนี้มาบอกก็ได้ นะครับดีไซน์เอาอาจจะบอกข้อ 1 ถึงข้อ 5 แล้วก็ ข้อที่ 6 7 8 9 10 แล้วก็มาเอาข้อ 16 ถึง 20 บอกก็ได้นะอย่างเช่นบวก3ลบ1บวก2ลบ2บวก3ลบ2บวก4ลบ1บวก3ลบ3แล้วก็มาแล้วบวก4ลบ1บวก3บวก1บวก2บวก1บวก3บวก1แล้วก็บวก1บวก3เป็นการบอกโจทย์นะครับน้องๆก็ใส่คำตอบหรือ คุณครูอาจจะบอกย้อนกลับมาก็ได้จาก20มา11หรือ10มา1ก็ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนหน้าที่24กันนะครับครับสวัสดีครับ